กรมส่งเสริมการเกษตร ได้มอบหมายให้ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสุพรรณบุรี พัฒนาต้นแบบการสำรวจติดตามสถานการณ์ เพื่อการเฝ้าระวังศัตรูพืชอย่างเป็นระบบ ภายใต้โครงการส่งเสริมการอารักขาพืชเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยทำการติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์ศัตรูพืช ศึกษาเปรียบเทียบกับแปลงปลูกทั่วไปของเกษตรกร มีการเก็บข้อมูลต่างๆที่สำรวจพบในแปลง เช่น ข้อมูลพืชที่ปลูก ศัตรูพืชทุกระยะ ตั้งแต่ระยะไข่จนถึงตัวเต็มวัย อาการความผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นกับต้นพืช ศัตรูธรรมชาติที่พบ และสภาพแวดล้อมในขณะนั้น พร้อมทั้งใช้แปลงต้นแบบดังกล่าว เป็นจุดสาธิต จุดขยายผล ให้กับเกษตรกรศึกษาต่อไป ชนิดพืชที่จัดทำแปลงต้นแบบคือ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ที่ปลูกในพื้นที่ตำบลบ้านโค้ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ดำเนินการสำรวจสถานการณ์ศัตรูพืช และเก็บข้อมูล เจ็ดถึงสิบ วันต่อครั้ง โดยการเดินสำรวจแปลง เป็นแบบเส้นทแยงมุม จำนวน สิบ จุด จุดละ สิบ ต้น เน้นให้กระจายครอบคลุมทั้งแปลง ข้อมูลแปลงที่จัดเก็บได้ เช่น ศัตรูพืช ทุกระยะ ตั้งแต่ระยะไข่ ตัวอ่อน และตัวเต็มวัย โรคพืช อาการผิดปกติต่างๆที่เกิดกับต้นพืช ศัตรูธรรมชาติที่พบ และสภาพแวดล้อมขณะนั้น จากการสำรวจแปลงต้นแบบ พบศัตรูพืช ศัตรูธรรมชาติ ซึ่งศัตรูพืชสำคัญที่พบคือ หนอนกระทู้ข้าวโพด กัดกินยอดและใบข้าวโพด พบกลุ่มไข่ของหนอนกระทู้ข้าวโพด ตั้งแต่อายุพืชได้ สิบห้า วัน ทั้งนี้ได้ให้คำแนะนำแก่เกษตรกรในการจัดการด้วยวิธีผสมผสาน และสนับสนุนแตนเบียนไข่ไตรโคแกรมมาและแมลงหางหนีบปล่อยลงในแปลงอีกด้วย